สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะฟาร์มคุณแม่เป่งก็ได้มีสูตรเด็ดๆนะคะ มาฝากเพื่อนๆอยู่อีกแล้วนะคะ สูตรเด็ดขนาดไหนดูต้นนี้เลยนะคะก็ใหญ่มากสีสวยมากแล้วก็แข็งแรงมากนะคะต้นนี้ก็คือพญาไกรสอนสีหราชนะคะเพื่อนๆเขาก็ใหญ่มากและก็สวยจริงๆนะคะ สูตรนี้สูตรเดียวเลยค่ะเดี๋ยวก่อนจะไปรับชมนะคะฝากเพื่อนๆกดติดตามเพจฟาร์มคุณแม่เป่งแล้วก็ช่องแม่เป่งของเราด้วยนะคะก็เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันนะคะว่าวันนี้เราจะมาบอกสูตรไหนกัน สำหรับสูตรนี้นะคะเราจะใช้กับบอนสีนี่นะคะธาตุบางแก้วค่ะต้นใหญ่มากนะคะ พญาราชพฤกษ์ค่ะเห็นไหมคะสังเกตใบเขาค่ะโตมากใหญ่มากนะคะ หนุมานออกศึกค่ะไม่ต้องพูดถึงค่ะใหญ่ระดับประเทศเลยค่ะ เจ้าพุนอ่าเจ้าคุณพระคลังค่ะ ดกมากใบดกมากค่ะต้นแข็งแรงมากค่ะสำหรับส่วนผสมนะมีไม่เยอะเลยก็ส่วนผสมเนี่ยเราก็ได้มาจากครัวของเรานะคะหรือว่าร้านโชห่วยแถวแถวบ้านนะคะก็หาไม่ยากค่ะตัวที่หนึ่งนะคะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะอันนี้นะคะครึ่งแก้วน้ำดื่มนะคะเทลงไปกับใส่น้ำสิบลิตรค่ะ เทลงไปอย่างนี้เลยนะคะเทไปอย่างนี้นะคะแล้วก็ เอ็มร้อยนะคะหรือว่าเครื่องดื่มชูกำลังยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะสองฝาต่อน้ำสิบลิตรนะคะแต่ถ้ามีต้นบอนสีน้อยก็หนึ่งฝาต่อน้ำห้าลิตรนะคะแล้วก็ ส่วนจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยไม่เป็นไรใส่เท่าไหนก็ได้นะคะแต่ก็ไม่ต้องเกินหนึ่งแก้วนะคะแล้วก็นมนะคะนมจืดนะคะยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะสิบลิตรเนี่ยใช้หนึ่งกล่องไปเลยค่ะเพื่อนๆอันนี้นะคะเชื่อจะช่วยให้ก้านนะคะแข็งแรงก้านใหญ่นะคะใบใหญ่สีสวยมากเลยนะคะถ้าใช้แบบนี้บ่อยๆนะคะจะบอกว่าเพื่อนๆใช้นะคะอันนี้นะคะสิบห้าวันครั้งพอค่ะช่วงหน้าฝนนะคะสิบห้าวันครั้งหรือหลังหนึ่งเดือนก็ได้ค่ะสลับปรับเปลี่ยนกันไปนะคะกับสูตรที่ทางฟาร์มคุณแม่เป่งได้ทำให้ดูนะคะแล้วก็คนอย่างนี้เลยคนให้เขาเข้ากันอย่างนี้แล้วเราทำไปการเอาไปราดรดได้นะคะเดี๋ยวเราจะไปดูนะคะว่าเราราดรดแบบไหนค่ะใบใหญ่ใบแข็งแรงนะคะราดไปเลยนะคะหนึ่งแก้วต่อหนึ่งต้นนะคะต้นใหญ่ๆก็ราดไปสองแก้วได้นะคะอันนี้กกใหญ่จัดไปสองแก้วค่ะ ต้นนี้นะคะที่เราจัดทรงพุ่มไปเมื่ออาทิตย์ก่อนนะคะลดได้ค่ะสูตรนี้รับรองค่ะสีกลับมาสวยเร็วมากฟื้นตัวเร็วมากเลยนะคะสำหรับบอนสีที่เราแยกหน่อต่างๆค่ะ เห็นไหมคะหลอดใหญ่ขนาดนี้นะคะหลอดใหญ่ขนาดนี้ค่ะใช้แบบนี้เลยนะราดไปเลยหนึ่งแก้วต่อหนึ่งกกนะคะและหลังจากนี้ค่ะสิบห้าวันค่ะนะคะสิบห้าวันแล้วค่อยมาทำอีกทีค่ะอย่างต้นเล็กๆพวกนี้นะคะก็ครึ่งแก้วพอค่ะนะคะเนี่ยค่ะครึ่งแก้วพอนะคะเขาจะสีสวยๆนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะเนี่ยลดไปแบบนี้เลยทั้งหมดเนี่ยลดได้หมดนะคะทัศกังทัศกันเนี่ยรับรองค่ะกิ่งอวบก้านอวบนะคะแล้วก็จะแตกหน่อเร็วมากนะคะเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันบ่อยๆนะคะฟาร์มคุณแม่เป่งก็จะมาอัปเดตให้ดูบ่อยๆนะคะเนี่ยเห็นไหมคะนางไหมเนี่ยปกติเนี่ยใบนิดเดียวใบเหี่ยวนะลองใช้วิธีนี้แล้วนะคะเพื่อนๆใหญ่มากค่ะ เพื่อนๆลองเอาไปใช้กันดูนะคะจะได้รู้ว่าบอนสีของฟาร์มคุณแม่เป่งเนี่ยใช้อะไรบ้างและทำไมถึงสวยแบบ เห็นไหมคะนี่ค่ะ ที่ฟาร์มคุณแม่เป่งก็เพาะพันธุ์ใหม่นะคะ ใช้สูตรนี้นะคะ ใช้ตั้งแต่เริ่มแรกเลยค่ะ แตกหน่ออย่างใหญ่เลยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ ใช้ได้เลยนะคะ แถมแตกลูกเร็วด้วยนะคะ อันนี้มุกดาหารมีลูกแล้วนะคะ เห็นไหมคะ สวยมากมีลูกเร็วด้วย ส่วนพญาไกรสอนศรีราชต้นนี้นะคะ ใช้สูตรนี้สูตรเดียวเลยเพื่อนๆดูสิคะ ใบใหญ่กิ่งใหญ่แตกหน่อใหญ่สวยมากนะคะ เพื่อนๆลองเอาไปใช้ดูกันนะคะ ก็ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะคะ แล้วก็ให้กำลังใจฟาร์มคุณแม่เป่งมาโดยตลอดค่ะ มีคำถามนะคะ ฝากไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ให้กำลังใจนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆกับการปลูกบอนสีและไม้ฟอกอากาศและไม้ทุกชนิดนะคะ เรามาช่วยกันปลูกต้นไม้เยอะๆนะคะ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย